มาอยู่เรายังอยู่กันต่อนะคะกับงานประเพณีค่ะ ซึ่งต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นงานประเพณีของในจังหวัดพิษณุโลกบ้านเราค่ะ
อืม
ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลนะคะ จัดงานสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีไทยทรงดำอย่างสนุกสนานค่ะ ที่ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก นายมนชัย วิวัฒนาถ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ร่วมเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยทรงดำ ตำบลวังพิกุล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจากพิธีเปิด ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และชาวไทยทรงดำ จากหลายจังหวัด ร่วมกันแสดงฟ้อนไทยทรงดำ การเพลงไทยดำ รำพัน กับชาวไทยทรงดำอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานยังได้มีการจัดเลี้ยงอาหารพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำ อาทิแกงไข่ผำ แกงหยวก แกงบอน แกงหน่อไม้ กับผู้มาร่วมงานได้รับประทานอาหารร่วมกันอีกด้วยค่ะ
สำหรับพื้นที่ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีประชากรประมาณ เก้าพัน คน มีทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำอพยพมาตั้งถิ่นฐาน อาศัยกระจายอยู่ในตำบลวังพิกุล จำนวนทั้งสิ้น แปด หมู่บ้านค่ะ และจากการย้ายถิ่นฐานของชาวไทยทรงดำนั้น ได้นำเอาประเพณี วัฒนธรรม ภาษาพูด การแต่งกาย พิธีกรรม รวมไปถึงอาหาร แล้วก็การละเล่นเข้ามาด้วยค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม พร้อมทั้งให้ชาวไทยทรงดำ มีความรักความสามัคคี และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนในชุมชน และก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ทั้งนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุล จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เขาได้จัดงานโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยทรงดำ เป็นงานประเพณีประจำตำบลวังพิกุล ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองค่ะ